คุณเพื่อนๆ แอปพลิเคชันนี้สวยมากเลย ใครอยากมีหมวกเหมือนน้องหญิงนะ เอาแอปพลิเคชันนี้ไปใช้ได้เลย แต่อาจจะสวยน้อยกว่าน้องหญิงนิดนึง เพราะว่าของน้องหญิงเขามีดอกไม้เยอะแยะมากมาย <laughs> เราก็เป็น FC ของน้องหญิงด้วยนะคะ มาเด้อจ้า กินมันหวาน อันนี้หญิงหมีนะคะ หญิงหมี <laughs> กินมันหวานญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เวฟด้วยเตาอบด้วยลมร้อน 30 นาทีก็สุกได้กินแบบนี้แล้วค่ะ มันเย็นนะ เลยใส่ถุงพลาสติกไว้ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าซื้อมา 1 กิโล แต่มันกินบ่หมด ส่วนตัวจะชอบกินกับข้าว สิ่งที่ชอบกินกับข้าวเลย มีหมากแตง หมากโม ผลไม้ กล้วย มัน ชอบกินกับข้าว บักอึ บักแตง บักโม ทุเรียน ชอบกินมะเขียบ ชอบกินกับข้าว กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่น แซ่บแซ่บ มีแฮงท้อง นี่หิวข้าวแฮง ก็เลยกินมันเพียวๆ เลย เพิ่งเลิกงาน กินฮองท้อง อันนี้เขาเรียกว่ารองท้อง มันหวานญี่ปุ่น สามชนิดนะคะ อันนี้สีขาว อันนี้สีม่วง อันนี้สีส้ม เราหักให้ดูสีส้ม สีม่วง แล้วก็สีขาว สามสี เขาบอกว่ากินมันหวานญี่ปุ่นดีต่อร่างกายยังไง มันก็เป็นแป้ง แต่ถ้ากินสีม่วง มันก็จะมีต่อต้านอนุมูลอิสระ สีม่วงทำให้เพิ่มความจำ ว่าซั่น ก็แบบมันแซ่บ บอกเลยว่ามันแซ่บ บ่มีหยังมากมาย ข้อยมัก มันแซ่บ <laughs> จบบ่ จบ